แม้ในกรุงสาวัตถีแลบุตรของมิคาระเศรษฐีชื่อว่าปุณณวัฒนกุมารก็ได้เจริญวัยขึ้นก็มีเศรษฐีเหมือนกันในสาวัตถีนะแต่ว่ามันเศรษฐีจิ๊บจ้อย ครั้งนั้นมารดาบิดากล่าวกับเขาว่าพ่อเจ้าจงเลือกเด็กหญิงคนหนึ่ง ในที่เป็นที่ชอบใจของเจ้า ไอ้ปุณณะก็ไม่ได้ อยากจะมีเมียนะก็บอกว่า ผมไม่เลือกหรอกอ้าวอย่าทำที่ลูก ตระกูลที่ไม่มีบุตรก็ตั้งอยู่ไม่ได้ จริงไหมเนี่ยตระกูลที่ไม่มีบุตร ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ แต่ตระกูลที่มีบุตรเลวอาจจะอาจจะ ตระกูลอยู่ไม่ได้เร็วกว่านะ เขาถูกมารดาบิดาพูดลบเล้าอยู่จึงกล่าวว่าถ้ากระนั้น ผมเมื่อได้หญิงสาวประกอบด้วยความงามห้าอย่างก็จะทำตามคำของคุณพ่อคุณแม่โอ้ วิธีหาภรรยานี่ต้อง ฉลาดหน่อยนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ส่วนใหญ่เราเอาตัณหาเข้าไปหาเจ๊งทุกรายไม่ได้เอาปัญญาเข้าไปหานี่เขาเอาปัญญาเข้าไปหา หญิงงามห้าอย่างเบญจกัลยาณีต้องหา ให้ได้พอเขา ได้เบญจกัลยาณีมาด้วยบุญนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะสวยหรอกมันต้องมีบุญมีทานมีศีลอย่างดีมา มารดาก็เลยถามนะอ่ะมันงามยังไงห้าอย่าง ปุณณะก็เก่งนะบอกว่าหนึ่งผมงามสองเนื้องามสามกระดูกงาม สี่ผิวงามห้าวัยงามโอ้ย จะไปหาที่ไหนเนี่ยคนแบบนี้ ก็ยังมี อาจจะ ไม่ได้มีมากนะ ผมงามคือยังไงผมของหญิงผู้มีบุญมากเป็นเช่น กับกำหางนกยูง แก้แก้ผมเนี่ยแล้วปล่อยชาย นะแล้วปล่อยละ ชายผ้านุ่ง ยาวลงมาถึงชายผ้านุ่ง แล้วก็กลับมีปลายงอนขึ้นตั้งอยู่นี้ชื่อว่าผมงาม เอาหายากนะปล่อยผมแล้วผมงอนขึ้นมา ถึง ถึงตรงไหนอ่ะ ถึงกลางหลังอะไรอย่างนั้นนะหรือว่าถึงเอวนะนี่ผมงาม ริมฝีปากเป็นเหมือนกับผลตำลึงสุกสีแดงนะ ถึงพร้อมด้วยสีเรียบชิดสนิทดีชื่อว่าเนื้องาม อันนี้เอาริมฝีปาก ฟันขาวเรียบไม่ห่างกันงดงามดุจระเบียบแห่งเพชรที่เขายกขึ้นตั้งไว้ และดุจระเบียบแห่งสังที่เขาขัดสีแล้ว นี้ชื่อว่ากระดูกงามฟันนะฟัน คือกระดูก ไม่ใช่กระดูกข้างในไม่ได้ นะอันนี้บุญมันจัดการนะร่างกายของเราเนี่ยจัดการให้มีลักษณะงามลักษณะ น่าเกลียดลักษณะ ต่างๆกันไปด้วยอำนาจบุญที่เราทำนะ เราก็จะเห็นได้ว่า คำว่าสัตว์โลกเนี่ยก็คือมาดูบุญและบาป ซึ่งกันและกัน เราก็มาดูบุญ และบาปของเราเองโอ้หน้าตาร่างกายเราทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะไปดูคนอื่นมันก็โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เหมือนกันนะ ส่วนผิวพรรณของหญิงดำไม่ลูบไล้ด้วยเครื่องประเทืองผิวเลย ก็ดำสนิทประหนึ่งพวงอุบลเขียวดอกบัวเขียวของหญิงขาว อ่าถ้าผิวขาวก็ประหนึ่งพวงดอกกันนิกาก็เรียกว่า ต้องขาวแบบ มีผิว เหมือนดอกกันนิกานี้ชื่อว่าผิวงามดำก็ให้มันดำเหมือนดอกอุบลเขียวไปเลย ส่วนวัยงามก็คือแม้คลอดแล้วตั้งสิบครั้งก็เหมือนคลอดครั้งเดียวยังสาวพริ้งอยู่เทียว ชื่อว่าวัยงามดังนี้แหละโอ้ คลอดลูกตั้ง ยี่สิบคนนะเนี่ยนางวิสาขาก็ยังงามอยู่เหมือนเดิม จะไปหาคนงามอย่างนี้ จะหาที่ไหน ก็ต้องหาที่บุญของเรานี่แหละถ้าเรามีบุญเราก็ได้ถ้ามี <coughs> บาปมันก็ได้คนบาปมา ครั้งนั้นมารดาบิดาของนายปุณณวัฒนกุมารเชิญพราหมณ์ร้อยแปด คนมาให้บริโภคแล้วถามว่าหญิงที่ต้องด้วยลักษณะเบญจกัลยาณีนั้นมีอยู่หรือไม่มีสิแน่พราหมณ์เขาก็บอก เศรษฐีกล่าวว่าถ้ากันนั้น ชนคือพราหมณ์แปดคนจงไปแสวงหาเด็กหญิงอย่างนี้แล้วก็ให้ทรัพย์เป็นอันมากสั่งว่าในเวลาที่พวกท่านกลับข้าพเจ้าทั้งหลายก็จะรู้สิ่งที่ควรทำแก่พวกท่านท่านทั้งหลายไปเถิดแสวงหาเด็กหญิงอย่างนี้ในเวลาที่พบแล้วพึงประดับพวงมาลัยทองคำให้ทองคำทำเป็นพวงมาลัยไปเป็นของมั่นเลยนะ โอ้ จะไปว่าสมัยโน้นกิ๊กก๊อกก็คงไม่ได้ สมัยนี้มันมีหญิงเบญจกัลยาณีไหมล่ะที่เป็นดารากันเนี่ยเป็นนักร้องเป็นนักแสดงทั่วโลกเนี่ยมันเบญจกัลยาณีหรือเปล่า ดังนี้แล้วให้พวงมาลัยทองคำอันมีราคาแสนหนึ่ง ส่งไปแล้วโอ้แพงมากพราหมณ์เหล่านั้นไปยังนครใหญ่ๆแสวงหาอยู่ก็ไม่พบเด็กหญิงที่ต้องด้วยลักษณะเบญจกัลยาณี ต้องกลับมาที่เมืองสาเกตนะ โดยลำดับในวันที่มีงานนักขัตฤกษ์เปิดก็คิดกันว่าการงานของพวกเราคงสำเร็จในวันนี้แหละทำไมอ่ะ อ้าวคนก็ออกมาเที่ยว ในนครนั้นชื่อว่างานนักขัตฤกษ์เปิดย่อมมีประจำปี นะคือว่า ทุกคนต้องเผยร่างโดยปราศจากผ้าคลุมปิดหน้าเดินเท้าไปยังแม่น้ำในการนั้นแม้ตระกูลที่ไม่เคยออกมานอกบ้านก็ออกจากเรือนกับบริวารมีร่างกายไม่ได้ปกปิด ไปสู่ฝั่งแม่น้ำด้วยเท้าเที่ยว ในวันนั้นถึงบุตรทั้งหลายของขัตติยมหาศาลเป็นต้นก็ยืนแอบหนทางนั้นๆด้วยตั้งใจว่าพวกเราพบเด็กหญิงมีตระกูลที่พึงใจมีชาติเสมอด้วยตนแล้วจึงคล้องด้วยพวงมาลัย โอ้วิธีหาคู่ของคนในสมัยนั้นแปลกเนาะ อืมไม่ใช่หาง่ายเพราะผู้หญิงเขาไม่มาเดินเพ่นพ่านแบบสมัยนี้นี่สมัยนี้ผู้หญิงเดินจะชนพระตายอยู่แล้ว <coughs> พราหมณ์แม้เหล่านั้นก็เข้าไปถึงศาลาแห่งหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำแล้วได้ยืนอยู่พราหมณ์ที่มาหา เบญจกัลยาณี ขณะนั้นนางวิสาขามีอายุย่างเข้า สิบห้าสิบหก ปี ก็อยู่มาหลายปีแล้วนะ ประดับประดาด้วยเครื่องอาภรณ์ครบทุกอย่างอันเหล่ากุมารีห้าร้อยคนแวดล้อมแล้ว คิดว่าเราจะไปยังแม่น้ำแล้วอาบน้ำ ก็มาถึงสถานที่ที่พราหมณ์ ยืนอยู่ ครั้งนั้นแหลเมฆตั้งขึ้นแล้วก็ยังฝนให้ตกโอ้ฝนตกมาไม่ถูกเรื่องเลยนะ เด็กหญิงห้าร้อยรีบเดินเข้าไปสู่ศาลาพวกพราหมณ์ก็พิจารณาดูอยู่ก็ไม่เห็นเด็กหญิงเหล่านั้นแม้สักคนเดียวที่ต้องด้วยเบญจ กัลยาณีลักษณะ นางวิสาขาก็เข้ามายังศาลาด้วยการเดินตามปกตินั่นเองก็ ฝนมันตกนี่ผ้าอาภรณ์ก็เปียกโชกพวกพราหมณ์เห็นความงามสี่อย่างแล้วโอ้ เห็นผมงามเป็นต้นแล้วก็ประสงค์จะเห็นฟัน อืม มันสำคัญนะฟันเนี่ย จึงกล่าวกับกันและกันว่าธิดาของพวกเรา ก็คือนางวิสาขาน่ะเป็นหญิงเฉื่อยชา สามีของหญิงคนนี้เห็นทีจักไม่ได้แม้เพียงข้าวปลายเกียน หญิงคนนี้มันขี้เกียจนะ ผัวมันคงจะแย่แล้วล่ะ ทีนั้นนางวิสาขาก็พูดกับพราหมณ์เหล่านั้นว่าพวกท่านว่าใครกัน พราหมณ์ก็ว่าเธอนั่นแหละแม่อ้าวได้ยินว่าเสียงอันไพเราะของนาง เปล่งออกประหนึ่งเสียงกังสดาล ลำดับนั้นนางจึงถามพราหมณ์ เหล่านั้นด้วยเสียงอันไพเราะอีกว่าเพราะเหตุไรมาจึงว่าฉันนะ อ้าว ก็หญิงบริวารแวดล้อมของเธอนะ ไม่ทำให้ผ้าและเครื่องประดับ เปียกเปียกฝนนะนะรีบเข้าสู่ศาลา กิจแม้เพียงการรีบมาสู่ที่ประมาณเท่านี้ของเธอก็ไม่ได้มี เธอปล่อยให้ผ้าและเครื่องอาภรณ์เปียกๆมาแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราจึงพากันตำหนินะ วิสาขาก็เลยถามว่าพ่อทั้งหลายพวกท่านอย่าพูดอย่างนี้ฉันแข็งแรงกว่าเด็กหญิงเหล่านั้น แต่ฉันกำหนดเหตุการณ์แล้วจึงไม่มาโดยเร็วเนี่ยคนมีปัญญาจะกำหนดเหตุกำหนดผลซะก่อน นะคนไม่มีปัญญาก็ทำด้วยตัณหา นะทำด้วยอวิชชาทำด้วย ราคะโทสะโมหะริษยาตนีอะไรไป พราหมณ์ก็เลยถามว่าเหตุอะไรหรือแม่ นางวิสาขาเลยกล่าวสอนซะเลยว่าพ่อทั้งหลายชนสี่จำพวกเมื่อวิ่งย่อมไม่งาม เหตุอันหนึ่งแม้อื่นอีกก็ยังมีอยู่ พราหมณ์ก็ว่าชนสี่พวกเหล่าไหนเมื่อวิ่งย่อมไม่งามแล้วแม่ อ้าวพ่อทั้งหลายพระราชาผู้อภิเษกแต่ง เต็มยศแล้วนะทรงประดับประดาแล้วได้เครื่องอาภรณ์ทั้งปวงเมื่อ ถกเขมรวิ่งไปในพระลานหลวงก็ย่อมไม่งามย่อมได้ความครหาเป็นแน่นอนว่าทำไมพระราชาองค์นี้จึงวิ่งเหมือนคหบดี ค่อยๆเสด็จเดินไปนั่นแหละจึงจะงามนี่อย่างที่หนึ่งพระราชาวิ่งไม่งาม แม้ช้างมงคลของพระราชาประดับแล้ววิ่งไปก็ไม่งามต่อเมื่อเดินไปด้วย ลีลาแห่งช้างจึงจะงาม บรรพชิตนักบวชเมื่อวิ่งก็ไม่งามย่อมได้แต่ความครหา ติเตียนอย่างเดียวเท่านั้นว่าทำไมสมณะรูปนี้จึงวิ่งไปเหมือนคฤหัสถ์อ่าไปวิ่งแข่งร้อยเมตรกับเขาที่ไหนเนี่ย ไอ้เขาวิ่งแข่งกันนะ เขาได้เงินได้คำชมเชยแต่พระไปวิ่งนี่ได้โดนตำหนินะ แต่ย่อมงามด้วยการเดินอย่างอาการของผู้สงบเสงี่ยม นี่สตรีเมื่อวิ่งก็ไม่งามย่อมถูกเขาติเตียนอย่างเดียวว่าทำไมหญิงคนนี้จึงวิ่งเหมือนผู้ชาย แต่ย่อมงามด้วยการเดินอย่างธรรมดา พ่อทั้งหลายชนสี่จำพวกเหล่านี้เมื่อวิ่งไปย่อมไม่งามอ้าว โอ้จริงเนาะเมื่อ เป็นอย่างนี้ก็ถามว่าแล้วมีเหตุอื่นอีก อีกอย่างหนึ่ง เป็นยังไงล่ะ วิสาขาก็เลยสอนอีกว่าพ่อทั้งหลายธรรมดามารดาบิดาถนอมอวัยวะน้อยใหญ่เลี้ยงดูธิดา เพราะว่าพวกฉันชื่อว่าเป็นสิ่งของอันมารดาบิดาพึงขาย มารดาบิดาเลี้ยงฉันมาก็เพื่อต้องการจะส่งไป ในตระกูลอื่นให้ไปเป็นภรรยาเขา ถ้าว่าในเมื่อเวลาพวกฉันวิ่งไปเหยียบชายพระนุ่งหรือลื่นล้มลงบนแผ่นดินมือหรือเท้าก็จะพึงหักพวกฉันก็จะเป็นภาระของตระกูลนั่นแหละ นี่ โอ้ ลูกเรามือหักขาหักก็ยุ่งนะเมียเรามือหักขาหักก็ยุ่งอีกส่วนเครื่องแต่งตัวเปียกแล้วก็จะแห้ง ที่ฉันกำหนดก็คือปัญญานะเหตุนี้ปัญญาเนี่ยมันรู้เรื่องเหตุผลนะกรรมผลกรรมอย่างเนี้ย อนิจจังก็เป็นเรื่องเหตุผลนะ อนิจจังทำไมเป็นเรื่องเหตุผลได้ยังไงอ้าวก็อนิจจังแปลว่ามีแล้วหายไปไง มันมีขึ้นมา ก็เหตุสร้างขึ้นมาแล้วผลก็คือมันก็ต้องหายไป ด้วยดิฉันกำหนดเหตุนี้จึงไม่วิ่งไปละพ่อ พวกพราหมณ์เห็นความถึงพร้อมแห่งฟันในเวลานางพูดจึงให้สาธุการแก่นางว่า ความถึงพร้อมเช่นนี้พวกเรายังไม่เคยเห็นเลย แล้วกล่าวว่าแม่พวงมาลัยนี้สมควรแก่เธอเท่านั้นดังนี้แล้วจึงได้คล้องพวงมาลัยทองคำนั้นให้ ลำดับนั้นนางจึงถามพวกเขาว่าพวกท่านทั้งหลายมาจากเมืองไหน จากเมืองสาวัตถีจ้ะแม่ ตระกูลเศรษฐีชื่ออะไรชื่อมิคาระเศรษฐีแม่ บุตรของท่านเจ้าพระคุณชื่ออะไรชื่อปุณณวัฒนกุมารนี่ รู้ชื่อสามีก่อนเลย วิสาขาก็รับรองว่าตระกูลของเราเสมอกันแล้วก็ส่งข่าวไปแก่บิดาว่าขอคุณพ่อและคุณแม่จงส่งรถไปให้ พวกดิฉัน ก็ในเวลามานางเดินมาก็จริงถึงอย่างนั้นจำเดิมแต่การที่ประดับด้วยมาลัยทองคำแล้ว ย่อมไม่ได้เพื่อจะไปเช่นนั้นอ่า มันอันตรายนะแต่หญิงทั้งหลายผู้มีอิสระคือเป็นใหญ่ย่อมไปด้วยยานมีรถเป็นต้น หญิงนอกนี้ย่อมขึ้นยานธรรมดาไป กั้นฉัตรหรือใบตาลข้างบนเมื่อฉัตรหรือใบตาลนั้นไม่มีก็ยกชายผ้านุ่งขึ้นมาพาดบนบ่าทีเดียว ส่วนบิดาของนางวิสาขานั้นส่งรถไปห้าร้อยคันนางวิสาขานั้นกับบริวารขึ้นรถไปแล้ว แม้พวกพราหมณ์ก็ได้ไปด้วยกัน ถึงบ้านท่านเศรษฐีก็ถามพราหมณ์มาพวกท่านมาจากไหนมาจากเมืองสาวัตถีท่านมหาเศรษฐีเศรษฐีชื่ออะไร ชื่อมิคารเศรษฐีบุตรชื่ออะไร ชื่อปุณณวัฒนกุมารทรัพย์มีเท่าไหร่ สี่สิบโกฏท่านมหาเศรษฐีโอ้ย จิบใจเนาะ เศรษฐีก็รับคำ ด้วยคิดว่าทรัพย์เท่านั้นเทียบทรัพย์ของเราก็เท่ากับกากนิกเดียวโอ้เศรษฐีมีทรัพย์เท่าไหร่เนี่ย เป็นสี่ร้อยโกฏแล้วมั้ง แต่จะหาประโยชน์อะไรด้วยเหตุอื่นจำเดิมแต่การที่นางทาริกาได้เหตุเพียงการรักษา คือจะได้มีผู้รักษาคือมีสามี เศรษฐีนั้นก็ทำสักการะแก่พราหมณ์เหล่านั้นให้พักอยู่สองวัน แล้วก็ส่งกลับไปพวกเขาก็ กลับไปกรุงสาวัตถีเรียนท่านมิคาละเศรษฐีว่าพวกเราได้นางทาริกาแล้ว อ้าวลูกสาวใครธนนชัยเศรษฐีโอ้เศรษฐีก็ดีใจคิดว่า นางทาริกาแห่งตระกูลใหญ่อันเราได้แล้วควรที่เราจะนำนางมาโดยเร็วทีเดียวแล้วกราบทูลแด่พระราชาเพื่อไปในเมืองนั้น พระราชาทรงดำริว่าตระกูลใหญ่นั่นอันเรานำมาจากสำนักของพระเจ้าพิมพิสารไปเชิญเขามานะแล้วให้อยู่อาศัยในเมืองสาเกตควรจะทำความยกย่องแก่ตระกูลนั้นจึงรับสั่งว่าแม้เราก็จะไปด้วย อืม ไม่ใช่ท่านไปเราไปใหญ่กว่า เศรษฐีทูลว่าดีแล้วพระเจ้าข้าแล้วส่งข่าวไปบอกกับธนนชัยเศรษฐีว่าเมื่อข้าพเจ้ามาแม้พระราชาก็จะเสด็จมา กองทัพของพระราชา มีจำนวนมากท่านจักอาจเพื่อทำกิจที่ควรทำแก่ชนประมาณเท่านั้นหรือจักไม่อาจอืม รับต้อนรับไหวไหมเนี่ยไปกันเป็นหมื่นๆเนี่ย ฝ่ายเศรษฐีอ่าคือธนนชัยก็ตอบว่าแม้ถ้าพระราชาจะเสด็จมาสักสิบพระองค์ก็จงเสด็จมาเถิดโอ้โห องค์เดียวนี่จิ๊บจ้อยนะมาเป็นสิบเลย มิคาละเศรษฐีก็เว้นเพียงคนเฝ้าเรือนก็พาเอาคนที่เหลือในนครใหญ่ ถึงเพียงนั้นไปหยุดพักในหนทางกึ่งโยชน์แล้วส่งข่าวไปว่าพวกข้าพเจ้ามาแล้วนี่ธนญชัยเศรษฐีก็ส่งเครื่องบรรณาการต้อนรับเป็นอันมากไปแล้วปรึกษากับธิดาว่า แม่ได้ยินว่าพ่อผัวของเจ้ามากับพระเจ้าโกศลเราควรจัดเรือนหลังไหนสำหรับพ่อผัวของเจ้าหลังไหนสำหรับพระราชาหลังไหนสำหรับชนผู้เป็นใหญ่มีอุปราชเป็นต้นโอ้ไปกันเต็มที่เลยเนาะ เศรษฐีธิดาผู้ฉลาดมีปัญญานี่ไง ปัญญานี่มันเป็นของมีค่านะพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า สีลังยาวาชราสาธุสัทธาสาธุปฏิทิตาปัญญานรานังรัตนังปุญญังโจเรหิทุหรัง ศีลยังประโยชน์ให้สำเร็จตราบเท่าแก่ชราศรัทธาตั้งมั่นดีแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จปัญญาเป็นรัตนะ สิ่งมีค่าสูงสุดของคนทั้งหลายบุญอันโจรลักไปไม่ได้โง่ เราไปสะสมอะไรอื่นนอกจากบุญ โง่เพราะว่าโจรมันมานำไปได้ แต่สะสมบุญแล้ว โจร ทั้งโลกร้องไห้เลยว่า ไม่รู้จะมาปล้นมาขโมยได้ยังไงเนาะ นางวิสาขามีญาณเฉียบแหลมดุจยอดเพชรตั้งความปรารถนาไว้ตลอดแสนกัปบำเพ็ญบารมีมาสมบูรณ์แล้วด้วยอภินิหารคือบุญอันยิ่งใหญ่จัดแจงว่าท่านทั้งหลายจงจัดเรือนหลังโน้นเพื่อพ่อผัวของเรา เรือนหลังโน้นเพื่อพระราชาหลังโน้นเพื่ออุปราชเป็นต้นดังนี้แล้ว ก็ให้เรียกทาสกรรมกรมาจัดการว่าพวกท่านเท่านี้จงทำกิจที่ควรทำแก่พระราชาแก่อุปราช พวกท่านเท่านี้จงดูแลสัตว์พาหนะมีช้างม้าเป็นต้นแม้คนผูกม้าเป็นต้นมาถึงแล้วจักได้ชมมหรสพในงานมงคล คนขับม้าขับช้างก็ได้พักผ่อนได้เที่ยวนะ ถามว่าเพราะเหตุไรนางจึงจัดอย่างนั้นตอบว่าเพราะคนบางพวก อย่าได้เพื่อพูดว่าเราไปสู่ที่มงคลแห่งนางวิสาขาไม่ได้อะไรเลยทำแต่กิจมีการเฝ้าม้าเป็นต้นไม่ได้เที่ยวตามสบาย โอ้โหมาแล้วลำบาก เขาเที่ยวกันแล้วเราก็มานั่งเฝ้าม้าเฝ้าช้าง ทำงานอะไรอยู่อย่างนี้ไม่ได้ความสุขเท่าเขานี่มันเสียท่า ในวันนั้นบิดาของนางวิสาขาให้เรียกช่างทองมาห้าร้อยคนแล้วกล่าวว่าพวกท่านจงทำเครื่องประดับชื่อมหารดาปราสาทแก่ธิดาของเราดังนี้แล้ว สั่ง ให้ให้ทองคำมีสีสุขพันลิ่มและเงินแก้วมณีแก้วมุกดาแก้วประพาและเพชรเป็นต้นพอสมกับทองคำนั้นพระราชาประทับอยู่สองสามวันแล้วส่งข่าว ไปแก่ธนญชัยเศรษฐีว่าเศรษฐีไม่สามารถทำการเลี้ยงดูพวกเราได้ขอเศรษฐีจงรู้การไป แห่งนางทาริกาเถิดนะ ก็ ให้กลับไปในเมืองนั่นแหละ ฝ่ายเศรษฐีนั้นส่งข่าวไปทูลพระราชาว่าบัดนี้การฝนมาถึงแล้ว ฤดูฝนเข้าแล้วนี่นะเข้าพรรษาแล้วนะใครๆไม่อาจเพื่อเที่ยวไป คือยืนเดินนั่งนอนไปตลอดสี่เดือนได้การที่หมู่พลของพระองค์ ได้วัตถุใดๆสมควรวัตถุนั้นๆทั้งหมดเป็นภาระของข้าพระองค์พระองค์ผู้สมมุติเทพจักเสด็จไปได้ในเวลาที่ข้าพระองค์ส่งเสด็จจะไปวันนี้นะ มันหน้าฝนแล้วไป ให้พ้นไปก่อนพ้นฝนนะ จำเดิมแต่การนั้นนครสาเกตได้เป็น นครราวก็มีนักสัตว์เป็นนิดก็คือมีงานตลอดนะเพราะว่าคนอยู่เยอะ วัตถุมีพวงดอกไม้ของหอมและผ้าเป็นต้นเป็นของอันเศรษฐีจัดแล้วแก่ชนทั้งหมดตั้งแต่พระราชาแล ชนเหล่านั้นพากันคิดว่าเศรษฐีทำสักการะแก่พวกเราถ่ายเดียวสามเดือนล่วงไปแล้ว โอ้ย อะไรจะปานนั้นเนาะเลี้ยงคนได้ตั้ง หมดเมืองเลยเนี่ยด้วยอาการอย่างนี้ ส่วนเครื่องประดับก็ยังไม่เสร็จมหาลดาปราสาททำยาก ผู้ควบคุม คุมงานมาแจ้งแก่เศรษฐีว่า สิ่งอื่นที่ชื่อว่าไม่มีก็หาไม่แต่ฟืนสำหรับหุงต้มอาหาร เพื่อหมู่พลไม่พอนี่ หมดไปซะแล้วฟืนเศรษฐีกล่าวว่าไปเถิดพ่อทั้งหลายพวกท่านจงรื้อขนเอาโรงช้างเก่าๆเป็นต้นและเรือนเก่าๆในนครนี้หุงต้มเถิด แม้เมื่อหุงต้มอยู่อย่างนั้นครึ่งเดือนล่วงไปแล้ว ลำดับนั้นผู้ควบคุมงานมาแจ้งแก่ท่านเศรษฐีอีกครั้งว่าฟืนก็ยังไม่มี เศรษฐีกล่าวว่าใครๆไม่อาจได้ฟืนในเวลานี้พวกท่านจงเปิดเรือนคลังผ้าทั้งหลายแล้ว เอาผ้าเนื้อหยาบทำเกลียวชุบลงในตุ่มน้ำมันหุงอาหารเถิดนี่ รวยจริงๆ ชนเหล่านั้นได้ทำอย่างนั้นตลอด สิบห้าวันสี่เดือนล่วงไปแล้วด้วยอาการอย่างนี้แม้เครื่องประดับ มหาลดาปราสาทก็เสร็จพอดี โอ้เครื่องมหาลดาปราสาทนี่ อ่ามันเป็น เรื่องสิ่งที่เกิดจากบุญทั้งสิ้นนะ ของอะไรต่างๆที่มันเลอเลิศประเสริฐเนี่ยมันมาเป็นสมบัติของผู้มีบุญเท่านั้นเลยบุญมันศักดิ์สิทธิ์กว่าประเสริฐกว่านะ ท่านทั้งหลายอย่าไป สั่งสมอย่างอื่นเลยสั่งสมบุญกิริยาวัตถุสิบเนี่ยแล้วท่านจะได้อะไรหมดใครเขามีอะไรได้อะไรเป็นครอบครองอะไรมาให้เราหมดอะด้วยอำนาจบุญของเรา ในเครื่องประดับเหล่านั้นประกอบด้วยเพชรสี่ธนานโอ้ แก้วมุกดาสิบเอ็ดธนานแก้วประพานยี่สิบธนานแก้วมณีสามสิบสามธนาน เครื่องประดับนั้นได้ถึงความสำเร็จด้วยรัตนะเหล่านี้และเหล่าอื่นด้วยประการชนิด เครื่องประดับไม่สำเร็จด้วยด้ายการงานที่ทำด้วยด้ายเขาทำแล้วด้วยเงิน โอ้เอาเงินมาเป็นด้าย เครื่องประดับนั้นสวมที่ศีรษะแล้วย่อมจดหลังเท้าโอ้โห ถึงได้ยังไงลูกดุมที่เขาประกอบทำเป็นแหวนในที่นั้นๆทำด้วยทอง ข่วงทำด้วยเงินแหวนวงหนึ่งที่ท่ามกลางกระหม่อม หลังหูทั้งสองสองวงที่หลุมคอหนึ่งวงที่เข่าทั้งสองวง ที่ข้อศอก ทั้งสองสองวงที่ข้างสะเอวทั้งสองสองวงดังนี้ก็ในเครื่องประดับเหล่านั้นแล เขาทำนกยูงตัวหนึ่งไว้ขนปีกทำด้วยทองห้าร้อยขน ได้มีที่ปีกเบื้องขวาของนกยูงนั้นห้าร้อยขนไม่มีที่ปีกเบื้องซ้าย ห้าร้อยนะนะจะงอยปากทำด้วยแก้วประพานในตาทำด้วยแก้วมณีคอและแววหางก็เช่นกัน ก้านขนทำด้วยเงินขาก็เหมือนกันนกยูงนั้นสถิตอยู่ท่ามกลางกระหม่อม แห่งนางวิสาขาปรากฏประหนึ่งนกยูงยืนลำแพนอยู่บนยอดเขาเสียงแห่งก้านขนปีกพันหนึ่งเป็นไปประหนึ่งทิพยสังคีตดนตรีทิพย์และประหนึ่งเสียงกึกก้องแห่งดนตรีประกอบด้วยองค์ห้าโอ้ยอะไรจะปานนั้นนะ นก เสียงที่มันโดนลมพัดนะ ชนทั้งหลายผู้เข้าไปสู่ที่ใกล้เท่านั้นย่อมทราบว่านกยูงนี้ไม่ใช่นกยูงตัวจริงๆแต่ว่ามองดูแล้วเหมือนมัน แผ่ <coughs> หาง บินไปได้อะไร เรื่องประดับก็มีมูลค่าเก้าโกฏท่านเศรษฐีให้ค่าหัตถกรรมคือค่าทำนะ แสนหนึ่งนี่ โอ้ อะไรจะปานนั้น ถามว่าก็เครื่องประดับนั้นอนาวิสาขาได้แล้วเพราะผลแห่งกรรมอะไร นี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้นี่มันเกิดจาก บุญของเราหรือกรรมของเรา ตอบว่าได้ยินว่าในการแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านางถวายจีวรสาดกแก่ภิกษุสองหมื่นรูปแล้ว ได้ถวายด้ายบ้างเข็มบ้างเครื่องย้อมบ้างซึ่งเป็นของตนนั่นเอง นางได้แล้วซึ่งเครื่องประดับนี้เพราะผลแห่งจีวรทานนั้นนี่เราให้จีวรก็เป็นผู้หญิงก็จะได้นี้แหละมหารดาประสาท ก็จีวรทานของหญิงทั้งหลายย่อมถึงผลสูงสุดด้วยเครื่องประดับชื่อมหารดาประสาท จีวรทานของบุรุษทั้งหลายย่อมถึงผลสูงสุดด้วยบาทและจีวรอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์ ถ้าเราถวายจีวร แล้ว เวลาเราบวชก็จะได้ บาตรจีวรสำเร็จด้วยฤทธิ์เลยนี่ เป็นเรื่อง ชีวิตคือความมหัศจรรย์ของบุญ และ ความทารุณของบาป หรือว่าชีวิต ศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยบุญ และ ตกต่ำ ทารุณได้ด้วยบาป เป็นอยู่ตลอดครับ บุญบาปเนี่ย มันเป็นเครื่องจัดการชีวิตของทุกชีวิตเลย มหาเศรษฐีทำการตระเตรียมเพื่อธิดาโดยสี่เดือนอย่างนั้นแล้วเมื่อจะให้ไทยธรรม แก่ธิดาให้ของขวัญนะ ก็ได้ให้เกวียนเต็มด้วยกหาปณะห้าร้อยเล่มโอ้ย เอาเงินให้นะ ให้เกวียนเต็มด้วยภาชนะทองคำห้าร้อยเล่ม เต็มด้วยภาชนะเงินห้าร้อยเล่มนี่ เขาเรียกว่าของอะไรนะ เป็นสิน สินเดิมนะ หรือสินส่วนตัวเนี่ยโอ้ย ใครจะไป <coughs> ขอนางวิสาขานี่เห็นของที่ พ่อให้มานี่ก็ ใจแป้วแล้วโอ้ทำไมเขารวยกับเรา เต็มด้วยภาชนะทองแดง ห้าร้อยนะอย่างละห้าร้อยภาชนะสำริดผ้าไหม ผ้าด้ายผ้าไหมเนยใส ก็เกวียนห้าร้อยเล่มมันแหละ เต็มด้วยน้ำมันน้ำอ้อยข้าวสารข้าวสาลี เครื่องอุปกรณ์มีถาผานมีไถห้าร้อยเล่ม ได้ยินว่าความคิด อย่างนี้ได้มีแก่มหาเศรษฐีนั้นว่าในที่แห่ง ธิดาของเราไปแล้วนางจะได้ส่งคนกลับมาสู่ประตูเรือนของคนอื่นว่าเราต้องการด้วยวัตถุชื่อโน้นชื่อโน้น อย่าต้องไปขาดแคลนอะไรไม่มี เพราะฉะนั้นมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีจึงได้สั่งให้ให้เครื่องอุปกรณ์ทุกสิ่งแก่ธิดาของตนมหาเศรษฐีก็ได้ให้ รถห้าร้อยคันตั้งนางสาวใช้รูปงามผู้ประดับด้วยเครื่องอลังการพร้อมสับไว้บนรถคันละสามคนสามคน ก็ได้ให้นางปริจาริกาพันห้าร้อยคนด้วยสั่งว่าพวกเจ้าเท่านี้จงให้ธิดาของเราอาบเท่านี้จงให้บริโภคเท่านี้ จงแต่งตัวเที่ยวไปครั้งนั้นมหาเศรษฐีได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเราจะให้โคแก่ธิดาของเรา ก็เลยสั่งบุรุษว่าพนายพวกท่านจงไปจงเปิดประตูคอกน้อยแล้วยืนถือกลองสามใบอยู่ในที่สามคาวุธยืนอยู่ใน ที่ข้างทั้งสองที่ประมาณอุสภะโดยส่วนกว้างถัดจากนั้นจงอย่าให้แม่โคทั้งหลายไปที่อื่นพึงตีกลองสัญญาณในเวลาแม่โคหยุดแล้วอย่างนี้ บุรุษเหล่านั้นก็ได้ทำอย่างนั้นแล้ว เวลาแม่โคออกจากคอกได้หนึ่งคาวุธพวกเขาก็ได้ตีกลองสัญญาขึ้นในเวลาแม่โคไปได้กึ่งโยชน์ก็ตีกลองสัญญาอีกแต่ในเวลาแม่โคไปได้สามคาวุธ พวกเขาได้ห้ามการไปโดยส่วนกว้างอีกแม่โคทั้งหลายได้ยืนเบียดกันและกันในที่ยาวประมาณสามคาวุธกว้างประมาณหนึ่งอุสภะด้วยประการอย่างนี้ โอ้ยอะไร มันเป็นเมืองเราดีๆเนาะ มหาเศรษฐีสั่งให้ปิดประตูคอกโดยคิดว่าโคเท่านี้พอแล้วแก่ธิดาของข้าพเจ้าพวกเจ้าจงปิดประตูเถิดเมื่อเขาปิดประตูคอกแล้วเพราะผลบุญ ของนางวิสาขาโคตัวมีกำลังและแม่โคนมทั้งหลายก็กระโดดออกมาจากคอกแล้ว เมื่อพวกมนุษย์ห้ามอยู่นั่นแหละโคตัวมีกำลัง หกหมื่นตัวและแม่โคนมหกหมื่นตัวออกแล้วและลูกโคตัวมีกำลังมีจำนวนหกหมื่นก็ออกไปแล้วพวกโคอุสภะของแม่นมเหล่านั้นก็ได้ติดตามไปแล้ว มีคำถามว่าโคทั้งหลายไปแล้วอย่างนั้นเพราะผลแห่งกรรมอะไรตอบว่าเพราะผลแห่งทานที่นางวิสาขาถวายแล้วแก่ภิกษุหนุ่มและสามเณรผู้ห้ามไม่ให้ใส่บาตรนะนะผู้ห้ามอยู่ห้ามอยู่ ได้ยินว่าในการแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านางเป็นน้องสุดท้องของธิดาทั้งเจ็ดของพระเจ้ากิกิ มีพระนามว่าสังฆทาสีเมื่อถวายเบญจโครสทาน ถวาย นมทั้งห้านะ นมข้มเนยใสเนยข้นนะ อะไรนมเปรี้ยวเปรียงอะไรอย่างเนี้ย แก่ภิกษุสองหมื่นรูปแม้เมื่อภิกษุหนุ่มและสามเณรปิดบาตรห้ามอยู่ว่าพอแล้วพอแล้วก็ยังรับสั่งว่า นี่อร่อยนี่น่าฉันแล้วต้องถวายอีกถวายอีกพระผลแห่งกรรมนั้นโคเหล่านั้นแม้ห้ามอยู่ก็ออกไปแล้วอย่างนั้นในเวลาที่เศรษฐีให้ทรัพย์เท่านี้แก่ธิดาแล้วภริยาของเศรษฐีได้พูดว่าทุกสิ่งท่านจัดแจงแล้วแก่ธิดาของเราแต่คนใช้ชายหญิงผู้ทำการรับใช้ท่านไม่ได้จัดแจงเพราะนั้นเพราะเหตุไร เศรษฐีบอกว่าเราไม่จัดแจงเพราะต้องการรู้คนที่มีความรักและชังในธิดาของเราเพราะเราจะจับคอพวกที่ไม่ไปกับธิดานั้นส่งไปไม่ได้แต่ในเวลาจะขึ้นยานไปนั่นแหละเราจะพูดว่าใครอยากไปกับนางวิสาขานั่นก็จงไป ผู้ไม่อยากไปก็จงอย่าไปนี่โอ้ฉลาดเนาะ ก็ <coughs> คนทำบุญไว้ดีแล้วมีแต่คนรักคนทำบาปไว้ก็มีแต่คนเกลียด การแสดงธรรม ก็พอสมควรแก่เวลาก็ขออุทิศส่วนบุญไปให้แก่ สรรพสัตว์ทั่ววัฏสงสารเทวดาทั่ววัฏสงสารได้อนุโมทนาเป็นสุขพ้นทุกข์อาศัยธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดอริยทรัพย์ ปฏิบัติจนได้มรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง